สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ เมื่อวานเราได้เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบไปแล้วว่าใครมากใครน้อยใช่ไหมลูก เปรียบเทียบแค่2จำนวน แต่วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับ หมายความว่าการเรียงลำดับต่อยอดจากเมื่อวานคือถ้านักเรียนเปรียบเทียบได้แล้ว นักเรียนก็สามารถเรียงได้จากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากก็ได้นะคะ ไปเรียนกันเลย วันนี้มีเนื้อหาไม่มากเท่าไหร่นะคะ การเรียงลำดับ จำนวนที่มากกว่า 100,000 เนี่ยก็คือจำนวนที่เราเรียนกันมานี่แหละ หน่วยเป็นถึง10ล้านร้อยล้านพันล้านนะคะ วันนี้ครูยกข้อมูลเก่าของเมื่อวานมาเลย นะคะ มี5ข้อมูล ครูต้องการให้นักเรียนเรียงจากน้อยไปมากก่อน น้อยไปมากเด็กๆไปดูก่อนดูซิกาแฟดิบ ลิ้นจี่สาคู แอปเปิลกับถั่วเหลืองเนี่ยใครน้อย เขาบอกว่าการเปรียบเทียบเนี่ยให้นักเรียนเปรียบเทียบเป็นคู่ๆไป ถ้ามองจากภาพรวมแล้วเนี่ยตอนนี้เราเจอหลักแสน หลักล้านและหลัก10ล้านใช่ไหมลูก อันนี้คือแสน อันนี้คือหลักล้าน แล้วก็เจอ10ล้าน แต่เขาถามตัวที่น้อยไง น้อยสุดอะ มองเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก กาแฟดิบ เราก็เขียนก่อนเลย 449,708 กาแฟดิบผ่านไปละ ต่อไปน้อยรองลงมา 10 ล้านกับล้านเนี่ย 10 ล้านตัดทิ้งไปก่อนใช่ไหมคะ เราไปดูหลักล้านที่ลิ้นจี่กับถั่วเหลืองก่อน ครูสอนไปเมื่อวานใช่ไหมลูก ให้ดู ตอนนี้เจอหลักล้านด้วยกัน การดูให้ดูจากทางซ้ายมือก่อนเริ่มเลย ครูทรายพาไปดู ล้านเหมือนกัน ใช่ไหมลูก ไม่ได้ ไปดูหลักแสน เจอแล้ว 800,000 กับ 300,000 ลูก ใครน้อย คิดให้ทัน 800,000 กับ 300,000 ใครน้อย 300,000 น้อยเด็กๆก็เอา 300,000 มาเขียนเลย 9,317,017 ตอนนี้ผ่านไปแล้ว รองลงมาก็เป็นตัวนี้ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะหลักล้านมีแค่2ตัว 9,897,804 ต่อไปเปรียบเทียบ2ตัวนี้ หลัก10ล้านเป็นเลข2เหมือนกันไม่ได้ ไปดูหลักล้านค่ะ หลักล้านเป็นเลข9กับเลข8นะคะ 9กับ8รู้ทันทีเลย 9ล้านเป็นยังไงกับ8ล้านล่ะ หาตัวอะไรอยู่ ตัวน้อย ก็ต้องเป็น8ล้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาไปเขียนเลยเป็น 28,378,555 ครูทรายเขียนตัวใหญ่เกินไป และตัวสุดท้ายคือสาคูก็เป็น 29 ไม่สวยงามเลย 347,766 นะคะ ก็คือการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ต่อไป ใส่ขอลบหน่อยนะ โอเค เรียงจากมากไปน้อยก็ทำกลับกันนี่ลูกหาตัวที่มากสุด แต่เรามีด้านบนแล้วนี่ เราก็ดูจากด้านบนได้เลย ตัวที่มากสุดก็คือสาคูใช่ไหมลูก 29,657,766 รองลงมาก็เป็นแอปเปิล 28,378,555 รองลงมาก็เป็นเราทำย้อนกลับได้เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนละโจทย์เด็กๆก็เปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะ แต่ขอให้ดูดีๆว่าโจทย์สั่งมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก อันนี้เรียงต่อเลยนะลูก 9,317,017 นะคะ และตัวสุดท้าย <laughs> พูดไม่ชัดละ 449,708 โอเค อันนี้คือการเรียงลำดับนะคะ สิ่งที่เจอผิดกันเยอะคือเด็กๆจะชอบแบบ ไม่อ่านคำสั่ง คำสั่งคือตรงนี้ค่ะ เนี่ย สั่งจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากไม่รู้ ไปถึงได้ฉันเรียงเลย เจอมาบ่อยมาก ครูก็เลยจะเตือนนิดนึงว่าให้อ่านคำชี้แจงหรือคำสั่งที่หนังสือหรือแบบฝึกหัดเขาสั่งนะลูกนะ อย่ารีบเรียงจนเกินไปนะคะ ต่อไป อยากถามเมื่อกี้ที่เราเรียงไปแล้วใช่ไหมลูกเขาถามครูทรายอยากถามว่าปริมาณการส่งออกมากที่สุด เมื่อกี้เราคุยกันมาแล้ว มากที่สุดคืออะไร เห็นแล้วสาคูใช่ไหมลูกเด็กๆก็เขียนสาคูเลย เรามาสรุปกันเมื่อ ต่อไป น้อยที่สุดล่ะคะ น้อยที่สุด น้อยที่สุด กาแฟดิบใช่ไหมคะ เอาล่ะ ตอนนี้เขาสั่งให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ เป็นการสรุปเนาะ สินค้าเกษตรก็คือเขียนเป็นตัวหนังสือเลย เริ่มที่มาก มากก็คือสาคูใช่ไหมลูก สาคูมากสุด เรามาช่วยกันตอบทางบ้านตอบ เดี๋ยวครูจะเขียนไปเรื่อยๆนะ สาคู รองลงมาเป็นอะไรคะ แอปเปิ้ลนะคะ รองลงมาเป็น มาก รองลงมาแล้ว รองลงมาเป็นอะไรคะ ลิ้นจี่ รองลงมาเป็น ถั่วเหลือง และสุดท้ายเด็กๆตอบได้เลย 1 2 3 ตอบว่า กาแฟดิบ วันนี้มีแค่นี้เองลูก มันไม่ยากเลย ก็คือใช้เรื่องเมื่อวานเลย คือเปรียบเทียบได้ ถ้าเด็กๆเปรียบเทียบได้ เด็กๆก็จะเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากได้สบายๆเลยนะคะ ข้อสรุปคือการเรียงลำดับเนี่ยจะใช้หลักการเปรียบเทียบนั่นแหละ เปรียบเทียบทีละคู่แล้วเรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก แล้วแต่หนังสือหรือครูหรือโจทย์สั่งเนี่ย เด็กๆต้องอ่านคำสั่งดีๆนะคะ สำหรับวันนี้มีแบบฝึกหัดหน้าเดียวก็คือทำต่อจากเมื่อวาน หน้า 11 หน้าเดียวนะคะ เขาให้ข้อมูลหนูมาตรงนี้เด็กๆอ่านให้เข้าใจแล้วนำไปตอบด้านล่าง ว่าเขาให้ตอบเป็นตัวหนังสือหรือตอบเป็นตัวเลข ตอบดีๆนะคะ การตอบแบบนี้ถ้ามีหน่วยเด็กๆก็เขียนหน่วยด้วย หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียนนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ นะคะ ทำสบายๆ เสร็จแล้วส่งให้เรียบร้อยนะคะ พักสายตาบ้างนะคะ เพราะเราเรียนทั้งวันจากจอโทรศัพท์นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ